ดีท่านผู้ชมที่เคารพสวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจอีกแล้วนะ
อะไรหาอะไรมาให้เล่นอีก
ก็คือเราจะเริ่มค่อยๆเก็บเลเวลก็คือเราจะคีบตุ๊กตาทั่วไทย หลังจากช่องหลักของเราเนี่ย ตอนนี้บินละ คีบทั่วไทยเกินไปไง
อ่า
ยังคีบไม่ทันถึงเลย วันนี้เราก็เลยเปิดช่องใหม่เพื่อสานฝันนะอีกครั้งเราจะพยายามนะว่าเราจะคีบให้มันได้ทุกจังหวัด เราจะเก็บ playlist ให้ดูว่าร้านคีบที่ไหนน่าเล่นละกัน แต่อาจจะไม่ทุกร้าน หรือว่าจะทุกร้านนี่
ถ้าเขาให้ถ่ายก็ได้ <laughs> ถ้าเขาให้ถ่ายนะ
แล้วที่นี่ให้ถ่ายไหม
ให้แหละเราเคยถ่ายแล้ว
เราเคยมาที่นี่แล้วนะ ตู้ที่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าตู้รถบัสนี่นะ หลังจากที่เราไม่มาที่นี่มา2 ปีแล้วเนาะ
ใช่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
น่าจะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
อะไรบ้าง
เช่นมีจอขึ้นมา
มีจอนะ น่าจะเปลี่ยนระบบใหม่ น่าจะเปลี่ยนระบบใหม่
เอายังไงก็เปลี่ยนทั้งบอร์ดอะไร
เปลี่ยนบอร์ดใหม่เพราะพี่จ๊าบอะเมื่อกี้สังเกตดูแล้วว่าเสียงเพลงมัน
เปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยน
และพี่จ๊าบลองสอนเทคนิค สอนได้เหรอวะเทคนิคอย่างเงี้ย
หรือเราไม่อยากสอนเท่าไหร่
เล่นให้ดูแล้วกัน
ให้ดูแล้วกัน
ใครอยากมาเล่นตามเข้ามาเล่น แต่มันเป็นเทคนิคส่วนตัวจริงๆนะ
ใช่
ซึ่งพี่วาฬบอกก่อนว่าพี่วาฬก็ไม่คิดไม่ถึงว่าพี่จ๊าบมันจะเล่นแบบนี้
<laughs>
เขาเรียกว่าเทคนิคอะไรพี่จ๊าบ
การเหวี่ยงขาแบบประเทศจีนเขาเล่นกัน
ใช่ ใช้ขาเดียวเล่น
แต่ขาเดียว
ตู้คีบ3ขาใช้1ขาเล่น
อ่าฮะ แต่หนึ่งขาเล่น
อีก 2ขาล่ะ ไม่ใช้
ปล่อยมัน
โอเคพี่จ๊าบนี่พี่วาฬแรกมา แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะพี่จ๊าบมีโอกาสไหมพี่จ๊าบ
มีโอกาส
อันเนี้ยบอกก่อนนะ ตู้เนี้ยเขาชื่อตู้รถบัสแล้วมันจะสุ่มได้
ไม่มีแล้ว
ปัจจุบันไม่มีแล้วนะ ก็คือเล่นได้เหรียญเดียว แต่ก่อนเรามานี่เล่นได้นี่สุ่มได้
เล่นได้ส่งได้
ลืมประชาสัมพันธ์นะ นี่นะ นี่ตรงนี้นะทุกคน สปอนเซอร์สามารถได้ที่จะ มีแบนเนอร์มาติดตรงนี่ได้นะเนี่ยมันอย่างเงี้ย อย่างนี้นะ ในนี้รับนะทักพี่วาฬมา เอาละครับ พี่ควงทำไมเนี่ย
ให้ขามันให้เชือกมันหย่อน
อ๋อชิควงให้เชือกมันหย่อนร้านนี้นี่ก็คือเหวี่ยงขาได้ เวลากี่วิไม่รู้ โอ้โห อันนี้คือมันงับเอง
เปล่ามันโดนกระแทกใช่ไหมขามันโดนกระแทกหัวแล้วมันงึบก็เหมือนอ่ะขามันนอนไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็หุบลงเลย
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวที่กดจังหวะ 2
ไม่เกี่ยว
ก็ตู้นี้ไม่มีจังหวะ2
มี
มีเหรอเอาเหรอ
มี
เฮ้ยครั้งที่แล้วมามีไหม
มี
มีเหรอ
มี
เอาลืมไปหมดแล้วตอนนี้ เอาละครับ เฮ้ย เอา
มันไม่พลาดลงไปถ้าพลาดลงไปนะ ดึง
อ๋อลักษณะก็คือว่าพี่ชาร์ปเนี่ยจะเอาขาเนี่ยขาเดียว
ใช่
พาดลงไปนี้เกี่ยวไปอันเดียว
อันเดียว
เพื่อที่ให้มันไอ้สองขาเนี้ยมันหนีบอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็จุด
ติดอะคริลิก
ปล่อยขาน่ะมันจะอยู่ตรงนี้ พอคีบไปปุ๊บขาเดียวมันจะดึงมาอีกขึ้นเฉียงขึ้นมาเลย
ต้องบอกก่อนว่าตู้นี้เป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติถูกไหม
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าหยอด300ก็น่าจะได้เลยนะ
ได้เลยเราจะคีบเนี่ยตรงๆเกี่ยวมันออกมาก่อน
อันนี้อาจจะไม่ได้อีก
จะคีบให้ดูว่าเป็นยังไงคีบตรงๆเนี่ย
อันนี้คีบปกตินะเอาให้มันชัดๆเลยนะดูนะทุกคน ถ้าคีบตรงๆจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย โอ้โห
แรงอยู่นะ
โอ้โห
ถือว่าแรงนะ
แล้วยังไงต่อแล้วเนี่ย
ก็เป็นท่าเดิมเวียงเหมือนเดิม
ท่าเดิมนะ เห็นไหมพยายามสูงไหม เอาจริงๆมันแรงนะ
แรงมาก แรงมาก สงสัยกะยาวไปเอาใกล้ๆแล้วกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอา
เกี่ยวนิดเดียวนะเมื่อกี้เกี่ยวนะ
เวลาหมดน่าจะกี่วิวะเนี่ย20 วิ
เออ
20-30 วิ
นับเอาเลยดีกว่าเดี๋ยวนับให้ 1 2 3 4
อ๋อนี่ไงเวลาอยู่ข้าง
5 โอ้ไอ้ทุเรศให้นับ เกี่ยวครับ อะดึบอะดึบโอ้ยแบบเรียบร้อยเหมือนเดิมอีกแล้วครับ
ถ้าเราคีบปกติอ่ะไม่ต้องเหวี่ยงอ่ะ
แต่ว่าถ้าคีบปกติขามันใหญ่ไงใช่ไหม
ก็ต้องหนึ่งเหรียญเคลียร์มาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเสร็จก็คีบตรง
อ่ะคุณลองดิเอาตรงๆผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการคีบปกติเท่าไหร่ พอไหมลงไปถึงไหม
ถึง เนี่ยตะกี้ตรงๆแล้วไม่เหวี่ยงแล้ว
อันนี้จะใช้แค่ขาเดียว คีบตรงๆลองดูนะว่าจะเป็นยังไง
เล็งฉลับไปเลยนะ ต้องเหวี่ยง
รูดได้ป่าวะ ไม่น่าได้นะเนี่ย
ก็
มันเบาอ่ะพี่ชา
ถ้าจะคีบสไตล์ลากก็เยอะ
ใช่ไหม
<laughs> ถ้าเอาชัวร์ลากเล่นลาก
ถ้าจะเอาชัวร์ใช่ไหม
ก็ต้องใช้เยอะก็เล่นลาก
เดี๋ยวเราลองดูตู้อื่นมั่งอันนี้ก็
เฮ้ยมา
ม้านะ <laughs> มาเห็นตอนนี้นะเหรียญจะหมดละ ของชอบด้วยเอ้า เหวี่ยงยากไหมขนาดนี้
ต้องให้ขามันหย่อนหย่อนก่อน
ขาเบากว่า เบากว่า เพราะว่าตัวมันเล็กหรือเปล่าเขาถึง
น่าจะใช่
เปิดให้ เดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นนะพี่จ้าบอกสิ ตู้เนี้ยเทคนิคคือเหวี่ยงได้เฉพาะขาใหญ่เท่านั้น
ขาใหญ่เท่านั้นใช่
ถูกไหม เอายังไง เดี๋ยวเราไปเล่นอีกโซนหนึ่งเนาะตู้โน้นดีกว่าเนาะมันยังมีอยู่นะนี่เป็นตู้ Apple นะ ที่เราเนี่ยหลีกเลี่ยงมาตลอดเดี๋ยวเราจะลองดูว่าตู้
ได้
Apple เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยยังเล่นได้ไหมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ทำให้ดูนะ ไปฝึกกันเอาเอง แต่ตอนนี้เรายังไม่สำเร็จ
ยัง
เนาะ ไม่ต้องคาดหวัง
ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ทุกครั้งหรอก
นะขอโทษทีเราก็พยายามลองเล่นดูนะโอเคสวัสดีครับ